คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน ขอบ่นหน่อย อะ ไม่มีอะไรเลย คือกู <laughs> ใช้กันแตกไป3ใบครับในการขึ้น E บวก5ครับ ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยครับทุกคน แล้วก็เสียใบบวกเนี่ย จะขึ้นบวก5เนี่ยเสียใบบวกไปแล้ว50ใบครับ ไม่ขึ้น5ให้เลยครับ อยู่4เหมือนเดิมครับ แล้วใช้ใบบวกกันแตกเนี่ย3ใบครับ ในการขึ้นบวก5อยู่4เหมือนเดิมครับ ไม่เชื่อครับ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูทุกคน ไอ้เหี้ย คลิปนี้แบบหัวร้อน ศูนย์แล้ว ศูนย์แล้วเด้อ เอา ดูนะ ดูนะ ไอ้เหี้ยนี่กันแตกนะ ไอ้สัตว์นี่กันแตกนะ เหี้ยขึ้นยากเกิน เหี้ย อ่ะ กูกดรัวๆเลย เห็นไหม โอ้โห สุดจะทนครับ ทุกคน หมดคำจะพูดครับ เหี้ยติดยากเกินว่ะ ไม่เข้าใจว่ะ มันติดยากเงี้ย โอ้โห งงเลยครับทุกคน ไม่ไหวแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้ว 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 AHLEX มันศูนย์แล้วเด้อบาทเนี้ย หลุดอีกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีไอ้นี่ดูดิ แต่ใบบวกผมหมดแล้วใช่ไหม ใบบวกหมด กันแตกคือไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน โอ้ กันแตกผมเสียไป6ใบนะ ไม่ขึ้นบวก5ให้เลยครับ เหนือคำบรรยายครับทุกคน <laughs> หลุดแล้วหลุดอีกครับ เมื่อกี้ส่องอยู่ดีก็หลุดอีกนะ โอ้โห ถามจริงเถอะว่า อันนี้คืออัปเดตอะไรอ่ะ นี่ผมต้องลบเกมโหลดใหม่ทุกครั้งที่อัปแพทเลยเหรอทุกคน ผมไม่เข้าใจว่ะ โอ้ หลังๆมานี่แย่เลยครับ หลุดบ่อยมาก เมื่อกี้เห็น 42,000 อยู่ไหนวะ แล้วหลุดนะ ไปบวก 42,000 หายเว้ย ราคาถูกสุดแล้วนะ เมื่อกี้ โอ้ 42,000 หายเลยครับ หลุดทีเดียวเมื่อกี้ 43,000 ก็ได้วะ ลองมาสัก6ใบไป เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะซื้อลงดีมาตี หรือว่าเป็นที่ E วะ หรือว่ามันเป็นที่ E วะทุกคน ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เผื่อมันเป็นเพราะว่ามันเป็น E ไง มันเลยตียากนะครับ ว่าลงดีผมตีทีเดียวติดเลยนะในคลิปทุกคนนะ ผมเพิ่งลงไปตอนประมาณช่วงประมาณทุ่มหนึ่งอะนะครับ เข้าไปดูได้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นลงดี เผื่อมันเป็น E ไง มันเลยตียากไงนะครับ ลองดูเนี่ย อันนี้ลงดีนะครับ ดีก็ติดได้ง่ายอยู่นะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว พอจะขึ้น4นี่ไม่ใช่แล้ว พอจะขึ้น4นี่เริ่มยากแล้ว ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวแล้ว มันไม่เกี่ยวแล้วผมว่า เอาใบบวกหมด ว่ามันไม่ใช่แล้ว โอ้โห เพิ่มระดับความหัวร้อนเข้าไปอีกครับ ปั๊บ นี่ไง ไม่ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวแล้วผมว่านะครับ ไม่ใช่แล้ว โอ้โห มันไม่เกี่ยวแล้ว แบบนี้ ตังค์ก็จะหมดนะทีนี้นะ หัวร้อนแล้วนะ ไป บวก5ขึ้นให้หน่อยดิ ชื่นใจหน่อยดิ เนี่ย 43 43 เนี่ย ไม่พ้นบวก4เลยครับ เอ้า ทำไมตอนผมทำคลิป รีวิว อัพแพดแม่งติดง่ายจังวะ โอ้โหถามจริง แต่ผมไม่ได้อัดไว้นะตอนนั้นนะตอนที่ผมทำอะนะครับโอ้โหหมดอีกแล้ว ผมว่ามันไม่เกี่ยวแล้วทุกคนนะครับหมดก็คือหมดครับ ไม่มีทางเลือกแล้ว ตังค์หมดแล้วไป ไม่ไหวจริง โอเคกันแตกก็ไม่ขึ้นให้นะครับทุกคนคิดดูบวก5ยากขนาดไหนครับ เดี๋ยว2ใบสุดท้ายครับ โอเคบวก4 <chuckles> โอ้ใบสุดท้ายได้บวก5ครับกูจะบ้าตายไอ้เหี้ยต้องหมดกันแตกไปกี่ใบวะเนี่ยจะติดทำไมตอนผมทำคลิปแล้วผมตีบวก7ผมกดทีเดียวติดเลยนะทุกคนบวก7อะแต่นี่ขนาดบวก5ยังยากเลยครับทุกคนบวก5ยังยากเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับคลิปอัปแพทเนี่ยผมเพิ่งลงไปช่วงประมาณทุ่มนึงเนี่ยวันนี้นะครับกลับไปดูเลยนะครับไปดูได้เลยครับคือมันติดง่ายจริงครับแต่ทำไมแบบผมมาบวกครั้งนี้ทำไมมันยากจังวะงงมากเลยอะโอ้โหกันแตก10ใบไม่ขึ้นบวก8เลยโอ้โหดูอันนี้ครับกันแตก10ใบครับได้แค่บวก5ครับ คิดดู ไอ้เหี้ยควรพิจารณายังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีอีก ID นึงอยู่นะครับ มันมีกันแตกอยู่นี่หว่าผมลืมไปผมเคยเติมผิด ID อยู่นะทุกคนเนี่ยมันจะมีใบบวกไอ้นี่อยู่นะครับกันแตก3ชิ้นแล้วก็อันนี้อีก6อัน7อันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะได้บวก7หรือเปล่านะครับกันแตกอีก3ใบผมเคยเติมผิด ID นะครับซึ่งเป็น ID รองผมเข้าไว้ในเว็บค้างไว้นะครับผมรับของจากกิจกรรมแล้วผมลืมออกแล้วผมกดเติมลืมเปลี่ยนเป็น ID หลักนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีบวกกันครับไม่ได้นี่แบบว่าหัวร้อนแล้วตอนนี้ก็หัวร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวขอตีลงดีไปก่อนนะครับบวก4นั่นไงไม่ขึ้นเลยครับทำไมตอนผมทำคลิปเมื่อตอนที่ผมลงไปประมาณทุ่มหนึ่งอะทำไมมันติดง่ายจังวะ เฮ้ยติดบวก5เว้ย บวก6ต่อเลย บวก4จ้อยชิบหาย บวก3จ้อยโอ้โห กูถามจริง พี่ชายบวก2โอ้ โอ้ อะ ไปบวกขึ้นบวก6เลยแล้วกันนะ อีครับไปอย่างรวดเร็วครับผมโอเคอยู่ที่5เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคนมาขนาดนี้แล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ติดยากมากครับไอ้เหี้ยโอ้โห3ใบไม่ได้บวก6เลยเหรอ ถามจริงเถอะมันขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนนะครับ คลิปนี้อาจจะได้ลงพรุ่งนี้นะเพราะว่าผมว่าจะลงเดี๋ยวแบบขอเก็บมือก่อนตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะครับตอนหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวผมจะเติมอีก มีเวล10อยู่2 ID เนาะ ID รองนะครับแบบถึงมันถึงจะแลกเปลี่ยนได้เนาะแล้วก็มีID หลักนะครับ AHLEX นะครับอีก ID หนึ่งก็คือจะได้กันแตกมาอีก3ใบเนาะเติม3 ID นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะขึ้นบวก6ให้เราไหมนะโดยใช้กันแตกเลยนะทุกคนใช้กันแตก3ใบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงครับโหนี่ผมใช้ใบกันแตกรวมๆนะครับผม13ใบครับไม่ได้ถึงบวก6อะได้แค่บวก5ไอ้เหี้ยตียากมากครับยากโคตรๆครับเหี้ยหมดคำจะพูดครับยากจริงครับโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันหลังเที่ยงคืนครับทุกคนเดี๋ยวผมลืมยังไม่เติมอ่ะเรามาจัดต่อครับไม่เข็ดครับทุกคนจะเอาให้ขึ้นบวก7ให้ได้อะวันเนี้ยนะครับมันไม่ไหวอะมันติดยากขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง วันนี้ผมยังไม่เติมนะ โอ้โฮยังไม่ขึ้นบวก6ให้กูอีก ท้อแล้วอะเดี๋ยวไปดูอีก ID หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดให้ผมหรือเปล่านะเดี๋ยวขึ้นบวก6ให้ได้หมดใบอัพใบไอ้นี้ไปกี่ใบแล้ววะ13ใบ4ใบหมดไป14ใบแล้วนะครับ มาใบที่15ขึ้นบวก6ให้ได้ไป ใบที่15บวก6จนได้ครับมาดิวะ ไอ้เหี้ยมันจะยากแค่ไหนกัน <chuckles> หมดไป15ใบนะครับโดยการจากบวก5ไปบวก6นะครับไม่ดิทีแรกจากบวก4ขึ้นบวก5หมดไป10ใบใช่ไหมแล้วก็จากบวก5ขึ้นบวก6เนี่ยหมดไป5ใบนะครับสำหรับกันแตกอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเจอเที่ยงคืนได้มาอีก3ใบนะ3 ID นะครับผมขี้เกียจปั้นอีก ID อื่นๆที่จริงผมสมัครไว้ทั้งหมด6 ID นะครับรวม ID หลักนะครับก็ขี้เกียจอัพเวลให้มันเป็นเวล10อะที่จริงมันก็เวล7เวล8กันแล้วแหละนะครับแต่ผมขี้เกียจเล่น นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ว่ามันจะติดที่ ID ไหนนะครับผมสำหรับ E บวก7ของเราจะหมด3ใบนั้นจะติดเลยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้โฮขึ้นบวก6หมดใบกันแตกไป15ใบนะทุกคน เชี่ยมากครับเดี๋ยวไปดูหลังเที่ยงคืนอีกทีหนึ่งครับผมอีก3 ID ครับ ชิคๆฮัลโหลฮัลโหลเที่ยงคืนแล้วทุกคนตามนั้นครับไหนบอกหมดเขตสิ้นเดือนไงฮะนี่ผมอ่านกฎผิดหรืออะไรยังไงครับทุกคนมันไม่ได้อะไรเลยครับมันกดเข้า QR code ไม่ได้ครับเดี๋ยวๆกิจกรรม1510นะครับวันนี้ถึง31พฤษภาคมวันนี้วันที่17ไอ้แม่ย้อย ไหนบอกถึงวันที่31นะมันทำไมมันเติมไม่ได้ทำคลิปต่อ โอ้โฮไม่ถึงบวก7เลย Oh my god ก็น่าจะตามนั้นแหละครับผมอย่างที่เห็นครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละนะปิดง่ายๆเลยครับ เติมไม่ได้ครับ QR code โดนล็อกครับทุกคนอเล็กมันไม่ได้ทำคลิปต่อเลยครับโอเคก็สรุปว่าคลิปนี้ใช้ใบบวกนะครับกันติดนะไม่ใช่กันแตกแล้ว <chuckles> ใบบวกกันติดใช้ไปทั้งหมด15ใบนะครับเราได้แค่ skill บวก6 E บวก6 skill เดียวเลยนะครับนอกนั้นคือเกลือทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เหนื่อยใจว่ะ QR code ไม่ได้ครับคลิปตีบวกไว้เพียงเท่านี้แหละคลิปไม่ใช่ดิแล้วครับคลิปหัวร้อนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมมันจะเป็นคลิปอะไรเนาะก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับเซตคาวบอยนะครับผมใส่เซตนู่นเซตนี่ลงดันลง PVP นะครับแล้วก็ที่ขุดสว่าน1หัว2หัวนะครับแล้วก็เบ็ดตกปลานะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับผมหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวขอหาทุนก่อนนะครับช่วงนี้หมดตังค์กับการตีบวกนะครับหมดไปทั้งหมด400บาทเลยนะวันนี้ยัง skill อยู่แค่บวก6นะครับ E ที่เราซื้อมาลงทุนไป400บาทแล้วแต่เราได้แค่บวก6ขายได้ไม่ถึง400ด้วยซ้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปหาทุนก่อนแล้วครับแล้วกันนะเพราะว่าจะวันที่24แล้วเนาะวันที่24จ่ายค่างวดรถนะครับผมวันที่4นะครับจ่ายค่าทำฟันแล้วก็วันที่5จ่ายค่าหอไอ้เหี้ยรายจ่ายเยอะชิบหายครับทุกคนถ้าใครมีงบหรือว่าอยากให้ผมแบบใจดีกับผมแล้วกันนะครับทุกคนมีงบแบบว่าใจดีให้ผมทำนะส่งมาให้ผมทำคลิปหน่อยก็ได้นะผมก็ไม่ได้รวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะผมมีภาระต้องจ่ายนะครับนักศึกษานะครับเหมือนกันนะครับคนเหมือนกันนะครับรายจ่ายเยอะเลยนะครับค่างวดรถค่าทำฟันค่าหอครับทุกคนที่ยังจะต้องจ่ายในเดือนนี้นะครับแล้วก็สิ้นเดือนนี้โอเคเดี๋ยวรอดูครับผมทุกคนคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปนะครับผมฝากอีกทีนะครับใครที่อยากส่งของเข้ามานะครับติดต่อผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์อะไรก็ตามใต้คลิปนี้นะครับผมลิงก์ IG Facebook ส่วนตัวแฟนเพจนะครับติดต่อมาได้เลยนะสำหรับใครที่อยากส่งเข้ามาให้ผมทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว QR code หัวขวด QR code หัวขวดนะทุกคน <chuckles>